โรมย้อนบิ๊กตู่ ถ้าทำรัฐประหารไม่ผิด ทำไมคสช.ต้องนิรโทษกรรมตัวเอง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นายรังสิมันต์โรม สส.บัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอบคำถามสื่อมวลชน ในประเด็นการนิรโทษกรรมระบุทุกคนที่ทำผิดกฎหมายต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรม ถ้านิรโทษกรรมให้คนบางกลุ่ม แสดงว่าต้องนิรโทษกรรมให้คนทั้งคุกเลยหรือไม่ โดยนายรังสิมันต์กล่าวว่าต้องถือเป็นความกล้าหาญของพลเอกประยุทธ์ที่สอนคนอื่นให้เคารพกฎหมาย ทั้งที่ตัวเองเป็นอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ กระทำความผิดที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง แต่ยังลอยหน้าลอยตาเป็นนายกรัฐมนตรีมาได้จนถึงปัจจุบัน เพราะเขียนนิรโทษกรรมตัวเอง และพวกลงในรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 279 แม้ประชาชนนับแสนคนขอแก้รัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าว เพื่อเปิดทางให้มีการดำเนินคดีกับคณะรัฐประหาร แต่ก็ถูกสวที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ปัดตก จึงไม่รู้ว่าตอนที่พูดประโยคเหล่านั้นออกมาพลเอกประยุทธ์ได้ฉุกคิดนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาก่อนบ้างหรือไม่ โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการปรองดอง ตนและพรรคก้าวไกลยืนยันว่าความปรองดองในสังคมไทยจะเกิดขึ้นได้ต้องมีอย่างน้อย 3 ขั้นตอน 1. คือการคืนสิทธิประกันตัวแก่ผู้ต้องหาคดีทางการเมืองที่ยังไม่ถูกตัดสินว่ามีความผิด 2. คือการนิรโทษกรรมคนเห็นต่างทางการเมือง ซึ่งในทุกเหตุการณ์ความสูญเสียต้องเริ่มจากการค้นหาความจริง และตามหาผู้รับผิดชอบ 3. คือการแก้ไขกฎหมายที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนดังนั้น ความปรองดองไม่ใช่แค่การสร้างความรักความสามัคคีแบบปลอมๆ อย่างที่พลเอกประยุทธ์กล่าวอ้าง และการนิรโทษกรรมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความปรองดอง แต่ต้องเป็นการนิรโทษกรรมประชาชน ไม่ใช่นิรโทษกรรมผู้มีอำนาจ หรือนิรโทษกรรมให้คนที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนลอยนวลพ้นผิด ถ้ายึดตามพลเอกประยุทธ์ว่าทุกคนที่ทำผิดกฎหมายต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรม ผมคงต้องถามกลับไปที่พลเอกประยุทธ์ว่าการรัฐประหารนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ หากไม่ผิดทำไมคสช.ต้องนิรโทษกรรมตัวเอง ถ้าทำผิดพลเอกประยุทธ์ในฐานะคนที่อ้างหนักหนาว่าเคารพกฎหมาย พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่ นายรังสิมันต์ระบุ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand